วันนี้เราอยู่กับน้องอายากะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองน้ำนะครับเพิ่งมาถึงกันแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ดูวิวโห ผมว่ามันสวยสุดแล้วนะอันนี้คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอินาซึมะมันสวยสุดนะในเกนชิน แต่แบบว่าโห ดูอันนี้ นี่คือ สุดยอดเลยนะ อันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปในเมืองเลยนะ วิธีเข้ารู้สึกว่าต้องใช้เรือ เงาเงาเจ้าเหมียว เล่นกับแมวได้ไหมนี่มีหมาด้วยตรงนี้สวัสดีเจ้าหมา นี่น้องอยากเล่นด้วยครับผมก็ไม่ได้นะเรากำลังจะไปสำรวจแล้ว ว่าแต่เราจะไปยังไงเนี่ยตอนนี้มันเป็นทางนะ แต่ว่า มันต้องขึ้นเรืออะไรเนี่ย นี่ไงโอ้มันมีเรือมารับ เมื่อกี้คือรอเรือนะครับสวัสดีน่าเป็น น้องกระต่าย สวัสดีท่านผู้โดยสารมีอะไรให้ฉันช่วยไหมพอดีว่ารถจะออกเมื่อไหร่โอเคก็ได้เวลาออกแล้วนะโอเคถามปุ๊บไปเลย อันนี้มันไม่ใช่รถนะมันคือ
で一番重要な
โอ้เขามี บทบรรยายนะครับนี่ชมบรรยากาศ
壮麗なならないかもだけど、説明役頑張るから。
โอ้
行き届かないところがあったら 遠慮なく言ってね。の情報は
มัน feel good มากเลยอะดูสิตรงนั้นมีปลาด้วยไม่ได้ว่าเรากระโดด
スチームバード新聞。
ลงเรือได้ไหม โอ้ แย่แล้วรอผมก่อน มาเราจะนั่งดีๆโอเค
スチームバード新聞には面白い連載小説がたくさん。最後の最後、
นั่งดีๆนะอายากะ ดูวิวดูลมชมวิว
ハーロックが本当の黒幕だった助手のヤコバさんと、
โอ้โห อันนี้เขาบอกว่าเราจะผ่านถ้ำไปนะครับ
ほぼいないんだよね。
เรากำลังจะเข้าถ้ำ
人間ってさ、道だしね。
เฮ้ยมีนี่ด้วย เก็บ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 
聞いた話じゃ、
ชึบโอเค
砂の多いところだと。
ตรงนั้นมีหออะไรด้วย หออะไรวะ จะถึงยังคือดูใน map มันเล็กๆนะแต่ว่า ก็ค่อนข้างใหญ่จริงๆเกมนี้ที่ map มันใหญ่ก็คือ
右手を見て。
เพราะว่ามันโล่งนะ
に見える街が
โอเค เรามาถึงแล้วนะครับข้างหลังนั่น ขออนุญาต ปักปัก <laughs> ยิงไปแล้วเห็นไหมเมื่อกี้โอ้ โอเคมาคือมันบอกว่าให้เราเก็บอาวุธอะไรทุกอย่างไว้
発生した事故や損害の責任は一切負わないからね。
บนนี้นะคืออะไรอะ ห้ามนำอาวุธเข้าเมืองเหรอแล้วก็มาส่งเราด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรมาถึงด้วย สวัสดิภาพ นั่นแหละ ไปแล้ววะในเวลาลงเรือ ลงแบบ advance ไม่รู้ว่า frame rate เหลือเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็เป็นรอบๆเมืองนะครับ เราจะเข้าไปในเมืองแล้วนะไปครับผมขึ้นลิฟต์กัน ไม่มีให้เลือกด้วยเหรอ โอ้ มันมีให้เลือกด้วยเมื่อกี้ผมกดเร็วมากเราลงไปชั้นหนึ่งก่อนไหม เราไปทีละชั้นนะถึงแล้ว นี่คือชั้นหนึ่ง ว้าว นี่มันคืออะไร เขาทำอะไรกันครับ รู้สึก เมืองนี้มันจะมีแต่
4つかしら。
เฟอร์รี่ <laughs> มีเฟอร์รี่เต็มไปหมดเลยนะ ก็ชั้นหนึ่งไม่น่ามีอะไรนะ มองอะไรไม่เห็นด้วย อันนั้นประตู ไม่ทราบว่าเปิดได้ โอ้ ว้าว โอ้โห โอ้พระเจ้า สุดยอดไม่ได้จะดูกางเกงใน อุ้ย นี่มันคามิว ชัดเลย อันนี้ จักรวาลที่เชื่อมโยง เดี๋ยวเรามาเก็บภาพแป๊บหนึ่ง เดินไม่หมดแน่เลยว่ะ มันก็ยังตีได้อยู่นะ โอเคอุ้ยกลางคืนแล้วดูบรรยากาศกลางคืนไหม แสงสีเสียงมันจะ เป็นยังไง <laughs> จริงๆผมชอบตอนเช้ามากกว่านะเกมนี้ กลางคืนรู้สึกมันน่ากลัวไปหน่อย ก็มันออกแนวเขาเรียกว่าอะไร ออกแนว steampunk ปะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันใหญ่มาก โอ้นี่ไง สูตรอาหาร ซื้อมา น่าเป็นพวกกาแฟปะ อันนี้มันเป็นเหมือนคาเฟ่นะ Holy ว้าว สุดยอดไปเลย มี หนุ่มสาวมาจีบอะไรตรงนี้ เรามาเยือนในยามวิกาลนะครับ โอเค มาถึงแล้ว อันนี้ แคทเธอรีนนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เธอก็จะตามเราไปทุกที่ นะ
星と深淵を目指
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์หรือเปล่า ฉันชื่ออาอามาน แล้วไงครับ อ๋อ อันนู้นคือที่ที่เรานั่งเรือมานะ ก็คือเราลงมาใช่ไหม ใช่ ไปทีนี้เราจะไปกันต่อที่ชั้นที่สอง ชั้นสองคือชั้นนั้นเปล่าวะ เดี๋ยวผมขอลอง อ๋อ ชั้นสองมันก็คืออันนี้เนาะ โอเค ชั้นสามมีอะไร ชั้นสามก็มีเรืออีกแล้วเหรอ โอ้ นั่งได้ไหมอ่ะ เฮ้ย นั่งได้เรือลำนี้ มันจะพาเราไปไหนอ่ะ ถามหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ออกแล้วอ่ะ อันนี้คือออกใช่ไหม
マビア船へようこそ。
No no no
や損害に
ก็ชั้นสามไม่มีอะไรนะครับเป็นชั้นเอาไว้เรียกเรือเฉยๆ
一切責任を負わないわ。
ไปดูชั้นสี่กัน
それからは全然読まないけど。
กลายเป็นว่าเสียงมันตามมาหลอกหลอนเรานะครับ ว้าว อันนี้คือชั้นสี่ โอ้โห แต่พอมาดูในเมืองนี่ ในเมืองมันด้วยความที่เมืองมันเล็กนะ แล้วก็ มันก็เลยรู้สึกแคบไปหน่อย เปิดเสา ได้มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาลูมิเน่มาเปลี่ยนธาตุดูนะ โอเค ลูมิเน่ธาตุน้ำ What <laughs> ไม่มีหมาด้วยมองเห็นไหมเนี่ย นี่ไหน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 เฮ้ย <laughs> มันใช้เลือดนี่หว่า โอเค ตรงนี้เป็นประตูเข้าได้หรือเปล่า เฮ้ยเข้าได้ขอเดินดูรอบๆหน่อย แล้วพาทุกคนมาดู ที่ด้านหลังมีอะไร โอเค ตรงนี้ก็เป็นเหมือนสวนนะ แล้วตรงนั้นก็มีเรือ ไปไหนได้รอบเมืองเลยปะเนี่ย โหมัน detail มันเยอะจัดอะ มาเข้าไปดูข้างในนะข้างในไหนดูซิดูซิ ก็เป็น ที่ทำงานนะครับ เฮ้ยจีบกันอีกแล้วไม่ได้ อย่างนี้ต้องยิง น้ำใส่ map ก็สวยนะแค่ map ก็ดูเป็นภาพ art ละทำไมมันไม่เหมือน map อื่นวะเอ้ยนี่มันลำเอียงชัดๆเลยดูผังเมืองมันโอ้ เหมือนเป็นบอสให้ตีนะครับ เราลองไปดูไหมลองไปดีกว่าจริงแค่มาเดินชมวิวก็คุ้มแล้วนะแบบเนี้ยตัวนี้ไม่มีเรือให้รอเหรอ เหมือนว่ามันไม่มีทางให้ไปต่อแสดงว่าทางนี้อาจจะไปไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปทางนี้โดยลงไปที่ชั้น2โอเค มา เรือมาแล้ว
船は
ว่าแต่มันจะพูดอย่างนี้ทุกรอบไหมเนี่ย
エリニュス島行きよ。
<laughs> มันจะพูดทุกรอบที่เรานั่งเรือเลยเหรอ
そこで審判を受けて、滅びに到着よ。
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ
荷物のチェックをしっかりね。
ว้าวมันเป็นโล่งๆนี้เลยเหรอ
乗客の落とし物を遺失物センター。
มาแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าเรือนะครับ มีสวาปตรงนี้ ไอ้ย่า โอ้โหแค่แบบเหมือน แค่แบบว่าแบบเหมือนคนละเกมแล้วอะ เอาจริงๆไปเลย ตรงนั้นมีกล่องแสดงว่ามีมอนเหรอ ระวังนะครับแถวนี้มี monster อุ้ยมีหมาอีกแล้วแล้วนี่เป็นหมาส้ม map มันสวยมากคือเอาจริงๆแค่โหลดมาเดินดู map นี้นี่มันก็ สุดยอดแล้วนะ ทำอะไรกันอยู่ มาแล้ว เล่นไงวะ ลืม นี่นะ ฟัน damage ไม่รู้แรงไหม ขุด What โอ้เอ้าอันนี้มันเราต้องสะดุ้งไฟมันใช่ไหม ปึ๊บ กระเด็น ร้อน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  มานี่ เดี๋ยวดับไฟให้
雪を前。
<laughs> โอเคเรียบร้อย ว้าวได้กล่อง แต่นี้ปลอดภัยแล้วนะเราเคลียร์ให้แล้วเคลียร์มันให้แล้วนะครับชอบมากเลยอะทางที่มันทางเดินที่มันดูใหญ่ๆอย่างเงี้ย เดินแล้วรู้สึกมีพลัง โอเค มีน้ำพุด้วยทุกคนโหตรงนี้ก็เป็น แบบว่าจุดชมวิวอ่ะ มีเฟอร์รี่อีกแล้วนะโอ้กอดว้าวน้ำพุเล่นน้ำหน่อยเล่นน้ำหน่อย <laughs> น้ำไม่แข็งเหรอ น้ำไม่แข็ง ในนี้คือเหมือนเดิมไหมเนี่ยเข้าไปได้เหมือนเดิมไหม ว้าว ผมอยู่ที่ไหน โอ้ my god เดี๋ยวชมวิวของประชุมเหรอหรือว่า ลงละครอะ สักอย่างเลยเนาะตรงนี้มีหลืบลับ ในการทะลุมาข้างหลัง โอ้ Jesus บ้าไปแล้วเมืองนี้ ว้าว แต่หลักๆเลยคือ ผมจะเล่นมากี่นาทีแล้วไม่รู้นะแต่ว่าจริงแล้วผมอยากลองว่ายน้ำนะ มันคือมีระบบดำน้ำเข้ามาใหม่เราสามารถว่ายได้เลยปะ ไม่รู้โดดไปดู ไปเลย ดำน้ำนี่ไง ใต้น้ำ โอเค ว้าว ล็อกออนยิง ยิงมัน เฮ้ย อย่า เราจะสู้กันด้วยวิธีนี้เหรอ ไป ไป ไปโอเค เฮ้ยตรงนี้มี ปูอ่ะปูเสฉวน <laughs> ว่าเราจะเอาโจทย์เราออกไปยังไงเนี่ย โอ้หมุนได้ด้วยเว้ยตอนนี้เราสู้กับปู สู้กับปู สู้กับ อะไรไม่รู้กระเบน ว่ายขึ้นว่ายขึ้น <laughs> ว่ายขึ้นว่ายขึ้นมา ข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า ฮึบโอ้ย ตี ตี ปูตีปูชาติไหนจะตายเนี่ย โอ้ยจะตายแล้ว <laughs> ผมจะตายแล้ว ช่วยด้วย ในน้ำมันไม่สนุกเลยคือแมปส่วนหนึ่งก็อยู่ในน้ำเหมือนกัน โอ้ ตรงนี้มีถ้ำด้วย สวัสดีเจ้าปลา
また後で来よう。今は他を探索しよう。
ไปมันไม่ให้เข้า ก็มีแบบว่าแลนด์มาร์คสวยๆใต้น้ำไหม ไปแล้ว โอ้ อ่ะเลือดผมลด แต่ว่าเราได้อะไรมา ได้อะไรมาไม่รู้มัน คืออะไร ไม่รู้เลย มีให้ invest อ๋อเป็นกล่องเฮ้ยยิงกันเองทำไม ดูดิ <laughs> น่ารักน่ารัก ห้องอะไรทุกอย่างเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้นะ มี password puzzle อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวขอขึ้นก่อนแล้วกันนะ โอเค ดุง โอ้ my god คือเราขึ้นมาแล้วมันก็เป็นท้องฟ้าสีชมพู แบบ horizon ว่ากันไปใหญ่แล้วอ่ะโอเค ก็ ปิดคลิปมันในน้ำเลยแหละนะครับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลองมาเดินเล่นในเมืองน้ำนะครับถือว่าเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดนะผมไม่คิดว่าเกมนี้มันจะทำได้ขนาดนี้เอาเป็นว่าอย่างวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมตอนนี้ก็ ไปแล้วครับ